สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะแกะสูตรเมนูของสุกี้จินดานะครับผม
เราอะเป็นสุกี้จินดาก๊อปเกรดเอ at home ค่ะ
ใช่ครับ ไม่เคยไปกินเลย
สู้ไม่ไหว
อืม แต่อยากลองกิน ก็เลยเดี๋ยวลองทำดูก่อนครับ
เราเห็นสูตรอะไรผ่านตามาเยอะมาก เราก็จะมาลองผสมผสมกันดูนะคะทุกคน
ใช่ ไปซื้อเลย
บูมบูมบูมเอทีเอทีเอทีนัทโต้งนัทโต้ง
มีใส่เสียงโป๊ะให้ด้วย
ใช้น้ำซุปสองน้ำซุปนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือซุป
น้ำซุปกระดูกหมูกับมาล่า
ตื่นมาก็หิวเลยนะคะทุกคน
ใช่
รอบนี้เราต้องต่อสู้กับตัวเองนะคะ มันจะอยากกินทุกอย่างไม่ได้
อืม ใช่ไปดูขวามือ
<laughs> หนูเห็นมาว่าของขึ้นชื่อเขาคือฟองเต้าหู้ทอด นี่ไงคอมโบ
ไหน
เออ อันนี้ดีนะ อุ๊ยอุ๊ยเหมือนเดิม เนี่ยฟองเต้าหู้มันไม่ใช่แบบอย่างนั้นน่ะ
เราไปดูตรงอื่นก่อน
อยากกินตับอ่ะงั้นมาเลยนี่อันนี้สวยอันนี้สวย มันใหญ่ดี
จับ
เฮ้ยมันมีตับที่มันไม่ต้องไอ้นั่นนี่ป่ะป๊าที่เนี่ย
อ๋ออ๋อ
นุ่มได้เลย อยู่ตรงนู้นมั้ง นี่มือดีแปดสิบสองบาทนะคะ
ทีนี้จำได้ว่ามันมีคำว่าปรุงสุกโดยไม่ต้องล้าง ไม่น่าใช่อันนี้ น่าจะอีก
<laughs>
ไหน
ไม่เหมือนเราจะหาฟองเต้าหู้ไม่เจอเลยทุกคน ยังไงหมูทงกระสือจะเลือกเป็นน้ำซุปที่เราชอบกินนะคะทุกคน ไม่ได้ใช้ที่ร้านพริกแกงหม่าล่าต้องใช้น้ำจิ้ม เอานี้แล้วกัน
ไม่ไม่อันนี้มันสองยี่ห้อ น้ำจิ้มงา
เออ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็ดเข็มทองค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ได้เลย <laughs>
อืม <laughs>
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู อ๋อ ที่รักอันนี้คือเห็ดหอม
เอาเหรอ
ใช่ นี่ ต้นหอมผักชีค่ะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ของเรา เฮ้ยก็การหยิบสับปะรดมาตอนไหน
พี่จับรถแล้วอะ
วันนี้ไปทั้งสองคนเลย รอบที่แล้วหนูคนเดียว
น้ำตาไหลเลย เอ้ยเส้นคุรุคุรุสุอะไรหนูสักอย่าง
มันหนึบๆเหมือนกันเหรอ
ใช่ อันนี้อร่อย เส้นในโมโม่อันเนี้ย หนูไปถามเขามาแล้วอะทุกคน เขาไม่มีอ่ะ ไม่มีฟองเต้าหู้อ่ะ
น้ำทุกคนเราใช้ขนาดครึ่งหนึ่ง
อืม
เราหาแบบพลาสติกสีๆไม่ได้
กลับด้านได้ไหม
เนี่ยทุกคนเราใช้ขนาดครึ่งหนึ่ง <laughs> ใช้อันนี้เนาะ
อืม
นะครับ
ไปค่ะทุกคนหิวมาก จริงๆที่เราเอาตับมารอบเนี้ยบีบีรู้สึกผิดใช่ไหม
เปล่าครับ
ครั้งนี้แล้ว
อยากกิน เราลืมตับไว้ในรถครับ
คือ
โอ้โห
กินนะ
ซื้อมาเอาจนได้ครับทุกคนของทอดจงเจริญ
ไม่มันมีของทอดด้วยที่ร้านน่ะ
ก็ต้องตามนั้น มาแล้วครับทุกคน
ทางนี้
ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิวอ่ะ
<laughs> ยุทธการเสียบไม้
ไม่แหลมอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ มันไม่ชัดเหรอหรือว่าไง
ไส้อ่อนที่อ้วนมากๆ
ใช่ครับเราไม่รู้ว่าซื้อมาถูกไหมนะทุกคน
เอ้า
มันมีอันเดียวอะตรงนั้นอะ
น่ารักอ่ะ
อืมอยากลองไปกินที่ร้านมาก มาแล้ว อ่านี่เขามีรูมาให้อยู่แล้วตับ สอง โอเคนะบีบีก็ทำสวยนะเนี่ย นี่ครับ เริ่มแรกจากสูตรของเรานะครับ
อ่ะเราจะผสมอย่างละถ้วย
สามไอ้น้ำจิ้มอันเนี้ยถ้ากินกับเนื้อแกะที่เป็นแบบชาบูนะอร่อยมากแต่พี่เคยกินอยู่ร้านหนึ่งปิดไปละ
ละพัดค่ะ
กระเทียมสับตามใจชอบ
ซีอิ๊วครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว
อ่ะพริกหม่าล่าหนึ่งช้อนชาครับ นิดเดียวอ่าน้ำมันงาก่อนนะครับทุกคน อืมดีนะผมรับไว้ทันและ ผมต้องประทับลายนิ้วมือตรงไหนครับเนี่ย
อืมคง
มะนาว
ไหนชิมดิ อุ้ย
อร่อยจังเลย
อุ้ยไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนเลยอ่ะอู้อร่อยมาก
อืม
แต่ไม่เคยกินของที่ร้านไม่รู้เหมือนเปล่านะ
อร่อย ขอบคุณครับ
<laughs> ชอบผักไง
อืมกลิ่นมันดี
เฮ้ยประทับใจอ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยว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 ทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่
เฮ้ยอร่อยจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่ อืมมาพร้อม
ชิมน้ำก่อนไหม
ได้ครับ
อืม โหเข้มข้นอร่อย
ไง ชิมบ้าง อือหือ
อร่อยอ่ะ
อืม เห็ด
ใส่ผักก่อนเพื่อเป็นผงชูรสธรรมชาตินะคะ
ครับผม จะได้กินแล้วครับทุกคน พอแล้วมั้งหนูเดี๋ยวไม่มีต้นไม้ไว้ผลิตออกซิเจนนะนี่ทนไม่ไหวครับหิว อ่ะใส่ทิ้งไปเลยบาย
จริงๆเขาจะเสียบคาไม้แบบนี้ก็ได้หรือแบบว่า
จะรูดลงไปก็ได้
ใช่ใช่แล้วแต่คนกิน
งั้นรูดลงไปน่าจะดีกว่าแล้วเราเสียบไม้ทำไมอ่ะ
ที่ร้านเขามีไว้ให้เลือกไงว่าจะซื้อกินอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อจะซื้อแบบเสียบไม้หรือว่าแบบถาด
เออ ราคาด้วยนู่นนั่นนี่
พลาดไม่ได้จริงๆกับลูกชิ้นครับคนนี้
ก็สงสัยนะว่าจะเราจะเสียบทำไม
อืม
ได้ภาพ
แต่ไม่ได้กิน
ใส่ลงไปแล้วมีอะไรอีกสามชั้นสามชั้น
ชั้นอ่านี่ครับ
สามชั้นนี้ทิ้งได้ เอามาตรงนี้สองหมูนี่เลยแล้วกัน
หมูนิ่ม
นี่ หมูเนี้ยน่าจะสุกนาน ภาพเหตุการณ์มันคุ้นๆไหม
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มเสียบไม้
แต่ครั้งนี้เราใช้หม้อไฟฟ้าละ มันจะมาแรงแบบ
เฮ้ยกลืนน้ำลายเอิกเอิกเลยเว้ย
น่ากินนะถึงแม้มันจะดูล้นๆหน่อยก็เถอะทุกคนอ่ะนี่
อืม
คนครับ เอาเป็นว่าลงหม้อต้มก็คือสุกแล้วมั้ง
หาย ใช่หาย
นี่ไง
ไม่ใช่หนูเด็ดออกมาอันนึงนี่จะละ
อือหือ
สุกแล้วใช่ไหม อืมอร่อย
อืมมันมันเด้งเด้งดึงดึงอ่ะ
อือหือ
เป็นไง
อืมอืมอืมอร่อย
มันเด้งเด้งนะ เอ้ยอันนี้มันเด้งเด้งอ่ะโอ้ถ้าถ้าย่างนี่มันสุดยอดเลย เดี๋ยวลองหมูสามชั้นแล้วนะเฮ้ย อันนี้ลิ้นชาเพราะมันพองหรือว่าลิ้นชาเพราะหม่าล่า มา
อืม อืมอร่อย ทุกคนสูตรนี้โคตรอร่อยเลยอ่ะ
ไม่เคยกินน้ำจิ้มแบบนี้เลย
เราไปร้านเขาดีไหมอยากไปกินร้านเลยอ่ะโอ้แต่แบบอยากกินเห็ดอ่ะ
ได้ครับ ทีนี้รักธรรมชาติหน่อย
อีกคนหนึ่งเห็ดอีกคนหนึ่งเนื้อ อือหือ เส้นนี้ต้มแบบนานมากนะสิบนาทีเอาลงไปเลยดีกว่า
อืม
<laughs> ชาไปหมด
อืม
เฮ้ยอร่อยมากไส้กรอกไส้กรอกนี่
อืมเนื้อนะคนละฝั่งเลยนะ
อืม
ปึ๊บ อืม โอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อมา
อื
อืม
ม
เนื้อดีนะ
อืม
อืมหวานหวานละมุนละมุนหน่อยอ่ะสิ่งที่หนูรอ
โหซุปกระดูกซุปกระดูกหมูปีปีก็อร่อย
อืม
อืม
อ้าวลงไปแล้ว
อู้ แต่นี่มันจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ
ใช่ใช่
ไม่ยอมจีน
มันไม่มี
มี
ไม่มีทุกคน พอแล้วไหมพอแล้วไหม
โอ้ยตับ อือหืออือหือ
อืมอันนี้แหละอันนี้เลย
อืมอืมของ ซีพี
อืม ทำไงวะเนี่ย
อือหือ
มา
อือหือ
โอ้โห อร่อยมาก
ผักกับอันเนี้ยคือโคตรอร่อยเลยอะทุกคน ไม่กินผักเลยสิ
เกินเกิน
มันเป็นน้ำจิ้มที่มันไม่เผ็ดแล้วหนูกินอร่อยอะป๊าป๊าปกติหนูแบบจะขอเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้คือแบบว่า อยู่ อืม
อืม
อื้อหือ เสียดายไม่ได้กินฟองเต้าหู้ไม่ใช่สิหาไม่ได้ มันจะต้องแบบ เป็นแผ่นกรอบๆใช่ปะ แล้วมันลงไปแล้วมันดูดน้ำ
ใช่ใช่มันก็จะฉ่ำ
แล้วกรอบๆทำกรอบๆจริงๆเราจะทำช่องเร็วกว่านี้นะคะอันนี้ประมาณกำลังสองปีใช่ไหมสองปี
ๆอืม
แต่ตรงเนี้ย เหมือนมีปม ว่าแบบโดนโดนติเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมาตลอดอ่ะอืมเราเลยไม่เคยมั่นใจอ่ะมันอยู่จุดหนึ่งก็คือช่างมัน คือถ้าเราเก็บมาคิดก็ไม่ได้เริ่มสักทีอ่ะอืมเราก็เลยโอเคทำเลยทุกคน
ใช่เพราะว่า <clears throat> โอ้โหกว่ามิมิจะทำอ่ะนานมาก
อืม ใช่
พี่พีบอกว่าทำเลยมาคลิปแรกเนี่ยแหละสั่งอะไรมานะ
กูลองแล้วเป็นคลิปที่กินที่แบบ <laughs> เนี่ย
แล้วยังแบบถ่ายกันยังมืดๆอยู่เลยนะ
อืม ปลดล็อกไม่ได้อะแล้วพอจุดหนึ่งที่เราแบบว่ารักตัวเองอะเมื่อตอนแรกแคร์คนอื่นไงแคร์คำพูดเดี๋ยวก็จะคนนู้นคนนี้แต่มันก็มีมาบ้างนะแต่ว่าพอมันถึงจุดจุดหนึ่งเราแบบเราปล่อยเลยไม่ได้สนใจเขาอะ
อืม
เพราะทุกครั้งคือป๊าป๊าเขาจะแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่หนูแบบเป็นเซบเดิมแล้วมันเห่อแดงทั้งหน้าแบบทั้งหน้าแล้วเป็นขุยอะไรเงี้ยเขาก็แบบ มันไม่หายสักทีเหมือนรักษาไม่ถูกวิธีอะไรเงี้ยป๊าเดินมาบอกว่าไม่เป็นไรนะป๊าป๊ารักหนูป๊าป๊ารักหนู
อืม
ความน่ารักของเขานะคะ แต่หนูก็บอกว่าหนูไม่ชอบไม่ชอบที่มันไม่หายอ่ะ
อืมเข้าใจ
อืม โดนปลูกฝังให้รักสวยรักงามมาตั้งแต่เด็ก
ตอนนี้มิมิก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นรักของที่สวยรักของที่งามแทน
ๆยังไง
อะไรน่ารักอะไรสวยคว้าแบบคว้าหลับหูหลับตาคว้ามาให้หมด
อะไรคะ
ไฟไม่ได้เปิดด้วย
<laughs>
เอายังไงอะ
หน้าแดงทันอยู่เอ้
แก้วนี้ครับทุกคน
ไม่หนูว่าอันนี้อายุอายุ
สวยนะสวยสวยสวย มันมีแก้วแก้วน้ำอีกอันนึงแก้วเก็บความเย็นอะ ถุงพวกถุงอีเกียอะไรเงี้ย เห็นออกลายใหม่คว้า
ฉันชอบตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว
กินเห็ดหูหนูบ้าง มันจะช่วยเห็ดหูหนูอะ
ช่วยอะไร
ช่วยให้ฟังคนอื่นมากขึ้น
เธอต้องกินเยอะๆเลยอ่ะอันนี้เอาไปเลย
จริงปะเนี่ย
เอาไปเลยพี่หนูให้กินให้หมดนะ
จริงปะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพี่ไม่ฟังใครเลยเหรอ
ยังไม่ค่อยอ่ะ
ก็มีบ้างทุกคนมันเป็นปกตินะ
<laughs>
มีบ้างเราจะดื้อเราจะอะไรเงี้ยก็มีมี
หนูมีไปเจอสูตรนี้มาใน TikTok ค่ะทุกคน
ใช่ครับ
<coughs> สุดยอดมาก เพราะตอนแรกจริงๆที่หนูเคยเห็นที่เห็นเขากินอ่ะโหกินแบบอย่างนี้เลยเหรอ มันไม่แบบไม่เค็มไม่โซเดียมระเบิดหรออะไรอย่างเงี้ยโอเคมันอาจจะโซเดียมระเบิดแต่มันอร่อยมากค่ะทุกคน
อือหือผักโคตรนุ่มเลย
อืม เนื้อก็นุ่มเดี๋ยวเราไม่ได้กินนานที่รัก
เออนั่นเนี่ยไม่ได้กินชาบูนานมากเลย
อืม
แล้วก็ลิ้นชามากเลย
เหมือนน้ำเนี้ยไม่ค่อยตอบโจทย์แล้ว ต้องกินน้ำเปล่า ใส่น้ำเพิ่มให้หน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะ
พอดี โอเค
โอเค
เจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย